บัดนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ แปดสิบแปด ข้าพเจ้านางสาวสวรส ภักดิ์ฉัตรทัน ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปะรินิพพุโต คุเณหิ ธะระมาโน ทานิ ปารมีหิ จะ ทิสติ ยาวะชีวัง อะหัง พุทธัง ธัมมัง สังฆัง สะระณัง คะโต ปูเชมิ รัตนัตตะยัง ธัมมัง จะรามิ โสตถินา สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตา จักกวาเรสุ อัตตา คัจฉันตุ เทวตา สัทธัมมัง มุนิราชัสสะ สุนันตุ สักขะโมคคะทัง สัคเค กาเม จะ รูเป คิริสิขะระตะเฏ จันตะลิกเข วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวะนะคะหะเน เคหะวัตถุมหิ เขตเต ภุมมา จายันตุ เทวา ชะละถะละวิสะเม ยักขะคันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิวะระวะจะนัง สาธะโว เม สุณันตุ ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา สี่ บทสวดปุพพภาคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา เจ็ด บทสวดติรัตนปณามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตะสรีระจิตตัง ธัมมังนะเมรัตนภูตะวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนภูตะสุสีละทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนังรัตนัตยวหัง สัมมาสโมสริตวัตถุวิเศษภูตัง อัญโญญาณยุตตคุณโยคะวะสัปปวัตตัง อสุมิตยัมหิปิตเทวะยะถาติทันเท เอกังวินาตทิตะเรสมะสัมภเวนะ โลเกกทาจิจะจิเรนจะปาตุภูตัง คัมภีรญาณวิสยังอติทุฏฐสัตถัง วิญญูหิปันทิตะชเนหิวิชัญญะรูปัง โลกัมหิเกหิจิกทันจุปรัพพนียัง เกสัญจิสุทธุวิธิตังคุณากายาตายะ นาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิ สมุปปสตังมนสิสุทธปสาทฐานัง ปุญญัตถิกานะมะสมุตตมะปุณณภูมัง ทุกขาปมุจจนะมุขะสรณังคตานัง ปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยยัง นิพพานะสัจฉิกิริยายุปนิสยัตถัง สัมมากิเลสมะละโสธนะสิทธิยาจะ สาธูหิ อัตถะกุสะเลหุปะเสวะนียัง ปาเนหิจาปิ สะระณัง คะมะนียะเมวะ ตัสมาหิตังติระตะนัง สะระณัง คะตัมหะ รัตตินทิวัง ขะนะเนสุ นะมัสสะมานา ปูเชมะจาปิ สะสะตัง สุปะสันนะจิตตา ตัฏฐานุปาริจะริยา สะทารตาจะ ปุญเญนะ ตัตถะ สุกะเตนะ สุขี ภะเวมุ เตเชนะ ตัสสะจะ สะทาปิ สุวัตถิโหตุ โยเจทะธัมมะวินะยัมหิ ปะมาณภูโต โลกุตตะราภิสะมะโย วินิยะโต ตุโพชฌัง ตัสโสปะนิสสยะจะยายะ อะยัมปิโหตุ วัตถุตตะเย ปะริจิโต สุปสาทกาโร แปด บทสวดนมการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหะมะลาปะกัตโถ สามังวะพุทโธสุคะโตวิมุตโต มารัสสะปาสาวินิโมจะยันโต ปาเปสิเขมังชนะตังวินะวิเนยยัง ธัมพุทธังวรันตังศิรสานะมามิ โลกัสสะนาถัญจะวินายะกันจะ ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ ธัมโมทะโชโยวิยะตัสสะสัตถุ ทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคัง เนยยานิโกธัมมะทะรัสสะธารี สาตาวะโหสันติกโรสุจินโน ธัมมังวรันตังศิรสานะมามิ โมหปทาลังอุปสันตทาหัง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ สัทธัมมเสนาสุขตานุโคโย โลกัสสะปาปูปะกิเลสเชตา สันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติ สังฆังวรันตังศิรสานะมามิ พุทธานุพุทธังสมาสีละทิฏฐิง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ เก้า บทสวดนะโมการอัฏฐกคาถา นะโมอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มะเหสิโน นะโมอุตตมะธัมมัสสะ สวากขาตัสเสวะเตมิทะ นะโมมหาสังฆัสสาปิวิสุทธสีละทิฏฐิโน นะโมโอมาตายารัตถัสสะ รัตนัตยัสสะ สาธุกัง นะโมโอมะกาติตัสสะ ตัสสะวัตถุตยัสสปิ นะโมกาลัปปภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัทวา นะโมการานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพทา นะโมกาลัสสะเตเชนะวิจินหิโหมิเตชะวา สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเม สุตัง เอกัง สมะยัง ภะคะวา สักเกสุ วิหะระติ กะปิละวัตถุสมิง มหาวะเน มะหะตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิงปัญจะมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทัสสะหิจาโลกะธาตูหิ เทวะตาเยปุยเยนะ สันนิปติตาโหนติ ภะคะวันตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ อะถะโข จตุนนัง สุทธาวาสกายิกานัง เทวานัง เอตทะโหสิ อะยังโข ภะคะวา สักเกสุ วิหะระติ กะปิละวัตถุสมิง มหาวะเน มหะตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิงปัญจะมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทัสสะหิจะโลกะธาตูหิ เทวตาเยปุยเยนะ สันนิปติตาโหนติ ภะคะวันตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะมะยัมปิเยนะ ภะคะวา เตนุปสังกะเมยยามะ อุปสังกะมิตวา ภะคะวะโต สันติเก ปัจเจกะคาถาภาเสยยามาติ อะถะโขตาเทวตาเสยยะถาปินามะภะละวา ปุริโสสัมมัญชิตังวา พาหัง ปะสาเรยะ ปะสาริตังวา พาหัง สัมมิญเชยยะ เอวะเมวะ สุทธาวาเสสุ เทเวสุ อันตะระหิตา ภะคะวะโต ปุระโต ปาตุระหังสุ อะถะโขตาเทวตา ภะคะวันตัง อะภิวาเทตวา เอกะมันตัง อัฏฐังสุ เอกะมันตัง ฐิตาโข เอกาเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อะภาสิ มหาสะมะโย ปะวะนัสมิง เทวะกายา สมาคะตา อาคะตัมหะ อิมังธัมมะสะมะยัง ทักขิตาเยวะ อะปะราชิตะสังฆันติ อะถะโข อะปะราเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อะภาสิ ตัตระ ภิกขะโว สะมาทะหังสุ จิตตัง อัตตะโน อุชุกะมะกังสุ สาระถีวะ เนตานิ คะเหตวา อินทริยานิ รักขันติ ปัณฑิตาติ อะถะโข อะปะราเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อะภาสิ เชตวา ขีลัง เชตวา ปะลีฆัง อินทะขีลัง โอหัจจะมะเมฌา เต จะรันติ สุทธา วิมะลา จักขุมัตตา สุทันตา สุสูนาคาติ อะถะโข อะปะรา เทวะตา ภะคะวะโต สันติเก อิมัง คาถัง อะภาสิ เย เกจิ พุทธัง สะระณัง คะตาเส นะเต คะมิสสันติ อะปายะภูมิง ปะหายะ มานุสสัง เทหัง เทวะกายัง ปะริปูเรสสันตีติ อะถะโข ภะคะวา ภิกขู อามันเตสิ เยภุยเยนะ ภิกขะเว ทัสสะสุ โลกะธาตุสุ เทวะตา สันนิปะติตา โหนติ ตถาคะตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัญจะ เยปิ เต ภิกขะเว อะเหสุง อะตีตะมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวะตา สันนิปะติตา อะเหสุง เสยยะถาปิ ไมหัง เอตะระหิ เยปิ เต ภิกขะเว ภะวิสสันติ อนาคะตะมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวะตา สันนิปะติตา ภะวิสสันติ เสยยะถาปิ ไมหัง เอตะระหิ อาจิกขิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ กิตตายิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ เทสิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ ตัง สุณาถะ สาธุกัง มะนะสิกะโรถะ ภาสิสสามีติ เอวัม ภันเตติ โข เต ภิกขุ ภะคะวะโต ปัจจัสโสสุง ภะคะวา เอตทะโวจะ สิโลกะมะนุกัสสามิ ยัตถะภุมมา ตะทัสสิตา เย สิตา คิริคัพภะรัง ปะหิตัตตา สะมาหิตา ปุถุสีหาวะ สัลลีนา โลมะหังสาภิสัมพุโน โอทาตะมะนะสา สุทธา วิปัสสะนะมะนาวิลา ภิยโย ปัญจะสะเต ยัตตวา วะเน กาปิละวัฏฐะเว ตะโต อามันตะยิ สัตถา สาวะเก สาสะเน ระเต เทวะกายา อะภิกกันตา เต วิชานาถะ ภิกขะโว เตจะ อาตัปปะมะกะรุง สุตวา พุทธัสสะสาสะนัง เตสัมปาตุระหุญาณัง อะมะนุสสานะทัสสะนัง อัปเปเก สะตะมัทธะขุง สะหัสสัง อะถะสัตตะริง สะตัง เอเก สะหัสสานัง อะมะนุสสานะมัทธัสสุง อัปเปเกนันตะมัทธะขุง ทิสา สัพพา ภุตตา อะหุง ตัญจะ สัพพัง อภิญญายะ วะวักขิตวานะ จักขุมา ตะโต อามันตะยิ สัตถา สาวะเก สาสะเน ระเต เทวกายา อภิกันตา เต วิชานาถะ ภิกขโว เยโวหัง กิตตายิสสามิ คิลาหิ อนุปุพพโส สัตตาสหัสสาวยักขา ภุมมากาปิลวัฏฐวา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยัสสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติงวนัง ชาสาหัสสาเหมาวตายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยัสสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวนัง สาตาคิราติสหัสสายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยัสสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวนัง อิเจเตโสรสสหัสสายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยัสสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยัสสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวนัง กุมพิโรราชคาหิโกเวปุลลสานิเวสนัง เพโยนังสตสหัสสังยักขานังปยิรุปาสติ กุมพิโรราชคาหิโกโสปาคัสสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชาทัตตะรัตโถปัสสาสติ คันธัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส พุตตาปิตัสสะพหาโวอินทนามามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปปัสสาสติ กุมภัณฑานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส พุตตาปิตัสสะพหาโวอินทนามามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปักโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส พุตตาปิตัสสะพหาโวอินทนามามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรัญจะทิสังราชา กุเวโร ตัปปะสาสติ ยักขานัง อธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ พะหะโว อินทนามามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณะวันโต ยัสสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง ปุริมะทิสัง ทัตตะรัตโถ ทักขิเณนะ วิรุฬหโก ปัจฉิเมนะ วิรูปักโข กุเวโร อุตตรังทิสัง จัตตาโรเต มหาราชา สมันตา จตุโรทิสา ทัทธัลละมานา อัฏฐังสุ วะเน กาปิละวัฏฐเว เตสังมายาวิโนทาสา อาคูวัญจะนิกา สถา มายากุเตนทุเวเตนทุ วิภูจะวิภูโตสหะ จันทโนกามะเสโถจะ กิมนุคันธุนิคันธุจะ ปานาโทโอปะมัญโญจะ เทวะสูโตจะมาตะลิ จิตตเสโนจะคันธัพโพ นโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะ ติมพะโรสุริยวะจะสา เอเตจัญเยจะราชาโน คันธัพพาสหราชุภิ โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง อาถาคูนาภัสสานาคา เวสาลาสหตัชฌกา กัมพะรัสสตรา อาคูปายาคาสหญาติภิ ยามุนาทัตตรัฏฐาจะ อาคูนาคายสัสสิโน เอราวัณโณ มหานาโค โสภาคัสสมิติง วนัง เยนาคะราเชสหสาหรันติ ทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขู เวหายสาเต วนะมัชฌปัตตา จิตตาสุปันนา อิติเตสนามัง อภยันตทานาคราชานามาสิ สุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธ สัณหาหิวาจาหิอุปาวหายันตา นาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตา ภาตโรวาสวัสเสเต อิทิมันโตยัสสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคัสสา เวปัจจิติสุจิติจะ ปหาราโทนะโมจีสหะ สตัญจะภริปุตตานังสพเพเวโรจนามกา สันนหิตวาภลิงเสนังราหุพัทธมุปาคมุง สัมมโยธานิภัททันเตภิกขูนังสมิติงวนัง อาโป จะ เทวา ปะฐะวี จะ เตโช วาโย ตะทาคะมุง วะรุณาวารุณาเทวา โสโม จะ ยะสะสา สะหะ เมตตากะรุณากายิกา อาคูเทวายะสัสสิโน ทัสเสเตทัสสะทากายา สัพเพนานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณะวันโต ยัสสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง เวณฑูจะเทวา สะหะลีจะ อัสมาจะ ทุเวยะมา จันทัสสูปนิสาเทวา จันทมาคูปุรักขิตา สุริยัสสูปนิสาเทวา สุริยมาคูปุรักขิตา นักขัตตานิปุรักขิตวา อาคูมันทวลาหกา วสุนังวาสโวเสโท สักโกปาคะปุรินทโท ทัสเสเตทัสสะทากายา สัพเพนานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณะวันโต ยัสสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง อาถาคูสหภูเทวา ชะละมัคคิสุขาริวะ อาริฏฐกาจะโรชาจะ อุมมาปุพพะนิพาสิโน วะรุณาสหธัมมาจะ อัจจุตาจะ อเนชกา สุเลยะรุจิรา อาคูอาคูวาสาวะเนสิโน ทัสเสเตทัสสะทากายา สัพเพนานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณะวันโต ยัสสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง สมานา มหาสมานา มานุสามานุสุตตมา ขิทาปทูสิกา อาคูอาคูมโนปทูสิกา อาถาคูหะระโยเทวา เยจะโลหิตวาสิโน ปารักขามหาปารักขา อาคูเทวายัสสสิโน ทัสเสเตทัสสะทากายา สัพเพนานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณะวันโต ยัสสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง สุกากะรุมหา อรุณา อาคูเวฆานัสสาสหะ โอทาตะไคหาปาโมกขา อาคูเทวาวิจักขณา สทามัตตาหะรักขชา มิสกาจะยัสสสิโน ทะนะยังอาคาปะชุนโน โยทิสาอภิวัสสติ ทัสเสเตทัสสะทากายา สัพเพนานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณะวันโต ยัสสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง เขมิยา ตุสิตายามา กัสสกาจะยัสสสิโน สัมพิตกา รามะเสฏฐา โชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโน อาคูอาถาคูปะระนิมมิตา ทัสเสเตทัสสะทากายา สัพเพนานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณะวันโต ยัสสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง สัทเถเต เทวะนิกายา สัพเพ นา นะนัตตะวัณณิโน นามัณวะเยนะ อาคัจฉุง เย จัญเย สะทิสะสหะ ปะวุฏฐาชาติมะกีลัง โอฆะติณณะมะนาสะวัง ทักเขโมคะตะรัง นาคัง จันทังวะ อะสีตาติตัง สุภัมมา ปะระมัตโต จะ ปุตตา อิทธิมะโต สหะ สานังกุมาโร ติสโส จะ โสปาคะ สะมิติง วะนัง สหัสสะพรัหมะโลกานัง มหาพรหมาภิติฏฐติ อุปาปันโน ชุติมันโต ภิสมากาโย ยัสสสิโส ทัสเสถะอิสราอาคู ปัจเจกวาสวัตติโน เตสัญจะมัชฌะโต อาคาหาริโต ปะริวาริโต เตจะ สัพเพ อภิกันเต สินเท เทเว สะพรัหมะเก มาระเสนา อภิกามิ ปัสสะ กัณหัสสะ มันทิยัง เอถะ คัณหะถะ บันทัตถะ ราเกนะ พันธะมัตถุโว สะมันตา ปะริวาเรถะ มาโว มุญจิตถะ โกจินัง อิติตัตถะ มหาเสโน กัณหะเสนัง อเปสยิ ปาณินา ตะระมาหัจจะ สารัง กัตวานะ เภระวัง ยะถาปาวุสโก เมโฆ ธะนะยันโต สวิชชุโก ตถาโส ปัจจุทาวัตติ สังกุโธ อัสยังวสี ตัญจะ สัพพัง อภิญญายะ วะวักขิตวานะ จักขุมา ตโต อามันตยิ สัตถา สาวเก สาสเน ระเต มาระเสนา อภิกันตา เตวิชานาถะ ภิกขโว เตจะ อาตัปปะมะกะรุง สุตวา พุทธัสสะ สาสนัง วีตะราเคหิ ปะกามุง เนสัง โลมัมปิ อิญชะยุง สัพเพ วิจิตะสังคามา ภยาติตายสัสสิโน โมทันติ สหภูเตหิ สาวกา เต ชะเนสุตาติ